เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสวัสดีเพื่อนๆชาวกินอมแบบทุกคน วันนี้นะครับก็พบกับเบรคเอาท์วังลำไยแสนเรืองรองซีซั่นนัยน์เนตรเกือบจะ Easy Build เนอะก็ที่พูดว่าเกือบจะเนี่ยเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยมันจะมีผลัดหนึ่งที่เป็นผลัดเจ้าปัญหานะผมซึ่งมันก็คือผลัดนัยน์เนตรนั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะก็สำหรับในรอบนี้เนี่ยที่บอกว่าเกือบจะก็เพราะว่าเซตอื่นผลัดอื่นเนี่ยยังคงเล่นเป็นสไตล์เดิมก็เป็น Easy นะผมเป็นเซต Easy Build เนาะก็ไม่มีเทคนิคอะไรเยอะนะผมก็เล่นตามปกติได้เลยนะเน้นเก็บเยลลี่ให้แม่นๆอะไรก็พอนะผมสำหรับผลัดแรกเนี่ยผมก็ยังคงใช้เป็นไซบอร์กเหมือนเดิมก็ไซบอร์กยังคงครองตำแหน่งในตรงผลัดนี้อยู่นะจริงๆมันก็มีตัวแทนแล้วแหละมันก็สามารถใช้ตัวอื่นได้ตอนนี้ที่ผมเห็นเขาก็ใช้ลำไยกันเป็นผลัดแรกแทนอะไรเงี้ยใช้ถั่วชุบก็แต้มดีเหมือนกันเนาะแต่ว่าด้วยความที่ถ้าเป็นตัว epic เนี่ยผมว่าตัวไซบอร์กน่าจะยังเป็นตัวที่ดีสุดนะหลังจากที่ผมไป test มาก็จริงๆมันก็พอมีตัวที่แบบระยะใกล้กันพอแทนกันได้บางตัวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะกลายเป็นว่าต้องเสียสละสมบัติทำแต้มหรืออาจจะต้องเปลี่ยนสมบัติเปลี่ยนเซตไปไงซึ่งก็กลายเป็นว่าแต้มก็จะจบน้อยกว่าไซบอร์กอยู่ดีเนาะแต่ถ้าเผื่อใครไม่มีเนี่ยผมก็ไปทดสอบมาก็จะมีมะนาวแล้วก็เฟอร์เรสใช้ได้เนาะแต่ถ้าจะใช้2ตัวนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของชูการ์กลาสนะแล้วก็ถ้ามะนาวเนี่ยต้องใส่เครื่องยนต์ส่วนตัวของเฟอร์เรสเนี่ยต้องใส่ขวดพุ่งให้ถึงจะได้ระยะเท่ากับตัวของไซบอร์กเนาะซึ่งถ้าจะใช้ตัวอื่นจริงๆผมก็น่าจะให้มะนาวน่าจะดูดีสุดมั้งเพราะว่าเท่าที่ผม test มาเนี่ยมะนาวแต้มน่าจะใกล้เคียงกับไซบอร์กที่สุดแล้วเนาะแล้วก็มันไม่จำเป็นต้องใช้ขวดพุ่งไงเพราะว่าเดี๋ยวขวดพุ่งอ่ะมันต้อง save ไว้เล่นกับเลมอนแต่ก็เผื่อใครที่ อยากหาตัวอื่นมาทดแทนอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่บ้างเนาะโอเคเนาะก็ถ้าเป็นไซบอร์กเนี่ยแต้มมันจะจบประมาณเซตที่ผมเล่นนะจะจบประมาณ700ล้านต้นๆนะครับก็ถ้าเกิดเปลี่ยนสมบัติอะไรนิดหน่อยก็แต้มแกว่งไปเรื่อยๆนะก็ขึ้นอยู่กับว่าใช้สมบัติอะไรนะครับซึ่งสมบัติที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวของหมีรุ้งอันนี้บังคับอยู่แล้วแล้วก็สมบัติอีก2ชิ้นก็ใช้เป็นสาย speed นะครับซึ่งผมก็เลือกมาเป็นตัวของดาบเนาะดาบเนี่ยมันเหมาะกับเซตนี้เพราะว่ามันช่วยบางจังหวะฟันเยลลี่หมีรุ้งแล้วแต้มมันเยอะขึ้นนะครับแต้มมันจะเยอะกว่าใช้เป็นสมบัติไอ้พวกสาย speed อันอื่นนะส่วนอีกชิ้นหนึ่งผมก็ใช้เป็นตัวของปืนฉีดน้ำมาน้ำเนาะเพราะว่าแต้มดีสุดแล้วนะแต่ใครจะใช้เป็นท้องฟ้าจำลองก็ได้ใครจะใช้เป็นแคนดี้ดาวตกจรัสแสงก็ได้เนาะขึ้นอยู่กับว่าใครมีอะไรก็ใช้อันนั้นเนาะถ้าเกิดไม่มีดาบก็สามารถใช้ทดแทนได้คือผมก็ไปลองมาละใช้ท้องฟ้าจำลองแทนดาบก็แต้มก็พอๆกันนะก็ไม่ได้ห่างกันเยอะแต่แต้มอาจจะจบน้อยกว่านิดหน่อยเนาะแบบนิดหน่อยจริงๆดังนั้นใครไม่ซีเรียสก็หรือใครไม่มีดาบเลเวลเยอะอะไรเงี้ยหรือไม่มีปืนฉีดน้ำเลเวลเยอะก็ใช้ชิ้นอื่นได้เนาะไม่ได้ซีนะหลักๆก็ซีแค่หมีรุ้งเนาะเพราะว่าช่วง stage ที่ไซบอร์กวิ่งอยู่มันค่อนข้างมีหมีรุ้งเยอะไงโอเค ก็สำหรับ alternate เนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ตรงหน้าผลัดเหมือนเดิมเนาะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าไซบอกแนะนำสุดนะ ดังนั้นใครเล่นเบรกนี้ถ้าเอาสบายๆเนี่ยไซบอกก็น่าจะยังดีอยู่เนาะก็ต้องรอตัวที่จังหวะใกล้ๆกัน buff มาอะไรเงี้ยถึงอาจจะเอามาแทนไซบอกได้นะโอเค ใช้ skill ปิดท้ายไปนะก็ผมจะปล่อยตุยไปเลยเนาะจบที่ 705 ล้านนะผมก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับ มาต่อกันที่ผลัดที่ 2 กันต่อกับตัวของเลมอนก็เป็นผลัดคู่บุญประจำ Breakout นี้นะผมก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นสาย epic เนี่ยไซบอกกับเลมอนก็ถือว่าเป็นตัวคู่บุญประจำ Breakout นี้จริงๆนะ เพราะว่า Breakout นี้วนมาทีไรก็จบลงเอย2ตัวนี้รับจบตลอดนะฮะ <laughs> ก็จังหวะมันลงตัวเนาะก็อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องรอแบบตัวที่จังหวะใกล้เคียงกัน หรือตัวที่ดีกว่ามาทดแทนอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าแอบยากตรงเลมอนอะเพราะว่าเลมอนมันจังหวะอะไรทำแต้มมันค่อนข้างลงตัวที่สุดแล้วไง แต่ถ้าเกิดถามว่ามีตัวที่แทนผลัดแรกได้อะไรเงี้ย ตัวผลัดแรกไซบอกผมยังพอมองแบบมองเห็นว่ามันก็ยังพอมีตัวแทนได้นะ แต่เลมอนอาจจะยากนิดนึงเนาะอันนี้ในเรื่องแต้มนะ ถ้าเป็นในเรื่องจังหวะเนี่ยที่ผมเคยทดสอบไว้ แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าผมเคยลองไว้นานละ ก็จะมีแบล็คเบอร์รี่ใส่เครื่องยนต์นะน่าจะพอได้นะแล้วก็ปลาไหลปลาไหลก็น่าจะพอแทนได้นะ เหมือนเคยลองไว้อยู่ แต่ว่าลืมละลองไว้นานแบบนานมากๆแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวที่จำได้ว่าเหมือนได้ก็จะมีไซบอกไม่ใช่ไซบอกไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ใส่ขวดพุ่งก็เล่นได้เหมือนกันในผลัดนี้เนาะแต่นั่นแหละตัวพวกนั้นก็แต้มมันจะหายไปค่อนข้างเยอะนะ แต่มันจะได้ระยะใกล้เคียงกับตัวของเลมอนเนาะดังนั้นใครแบบไม่ได้ปั้นเลมอนไว้จริงๆอะไรเงี้ยมันก็พอมีตัวแทนได้ในเรื่องของจังหวะระยะทางอะไรงี้เนาะจุดเกิดอะไรเงี้ยมันก็ใช้ตัวพวกนั้นพอแทนได้เนาะแต่ว่าแน่นอนเรื่องแต้มเนี่ยเลมอนก็ถือว่าค่อนข้างกินขาดที่สุดนะอ่ะโอเค ก็เลมอนเนี่ยหลักๆเลยเนาะไม่มีอะไรเยอะนะคือผมว่าเลมอนผลัดนี้จังหวะนี้เนี่ยมันเล่นค่อนข้างง่ายเนาะก็สามารถที่จะเล่นแบบปกติได้เลยไม่ต้องเอาโล่ชนอะไรนะแค่อาจจะมีอย่างจุดเมื่อกี้ที่ถ้าเกิดโดดขึ้นไปได้มันก็จะเก็บแต้มได้เยอะขึ้นเก็บเยลลี่ได้เยอะขึ้นเนาะก็จะหลักๆจะเป็นจุดที่แบบต้องโดดเก็บเยลลี่ให้มันแม่นๆหน่อยนอกนั้นก็ไม่ได้มีจุดยากอะไรมากมายเนาะแล้วก็จุดลูกไฟอะไรเงี้ยก็พยายามเก็บลูกไฟจังหวะให้ดีๆก็พอนะผมจะได้ทำลายสีขวางได้เยอะๆเนาะก็ key หลักเนี่ยมันจะอยู่ที่ขวดพุ่งในจังหวะสุดท้ายนี่แหละเพราะว่าขวดพุ่งเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราปิดท้ายทำลายสีขวางกองใหญ่ได้พอดีซึ่งแต้มมันจะจบขึ้นมาแบบเยอะมากเนาะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เลมอนมันก็ยังคงครองตำแหน่งนี้อยู่นะก็หลายคนอาจจะแบบสงสัยว่าพวกบาร์กช็อคหรือพ่อมดอะไรเงี้ยได้ไหมพ่อมดผมเคยลองแล้วไม่ได้นะส่วนบาร์กช็อคเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่ามันสีขวางมันจุดทำลายมันจะเป็นจุดที่แบบโดดขึ้นไปไม่ค่อยถึงอ่ะก็เลยคิดว่าบาร์กช็อคน่าจะเล่นยากไปนิดนึงเนาะอ่ะโอเคก็ปิดท้ายไปเนาะก็จบที่ 140 ล้านเนาะก็จะสังเกตว่าแต้มที่ขึ้นมาตรงจังหวะท้ายเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะมันเลยเป็นเหตุผลที่เลมอนก็ยังครองตำแหน่งนี้อยู่เนาะอ่ะโอเคเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับโอเคมาสู่ผลัดที่3กันต่อเนาะก็จะเป็นตัวของพีทขาวเนาะก็สำหรับในผลัดนี้เนี่ยจริงๆมันก็ผมไปลองมาหลายตัวนะแต่ว่าในการเปลี่ยนแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีผลกับเรื่องจังหวะระยะทางพอสมควรเนาะก็ถ้าเกิดผลัดนี้เนี่ยใช้ตัวที่วิ่งไกลกว่าพีทขาวเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนผลัด4ผลัด5ใหม่นะให้มันไม่วิ่งไกลเกินไปเนาะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องจังหวะระยะทางได้เนาะก็ถ้าเกิดใช้เป็นพีทขาวแบบผมเนี่ยผลัดถัดไปก็จะใช้เป็นตัวที่แบบวิ่งไกลขึ้นมาหน่อยได้เนาะแต่ถ้าสมมติว่าจะใช้ตัวอื่นที่ผมไปลองมาก็มีแม่วานมีพีทอะไรเงี้ยจริงๆพีทก็ดีเนาะแล้วก็ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันก็มีเซตที่ใช้พีทกันแล้วนะในผลัดนี้เนาะแต่ว่าถ้าใช้เป็นผลัดพีทเนี่ยมันจะวิ่งไปไกลกว่าแบบมากๆเลยก็จะทำให้อาจจะต้องเปลี่ยนตัวอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าที่ผมใช้พีทขาวเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า มันค่อนข้างจะลงตัวเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวจะ save พีทเนี่ยไปไว้เล่นตรงผลัดอื่นแทนเนาะมันจะลงตัวกว่าสำหรับเซตประมาณนี้นะถ้าเกิดเป็นเซตที่กดออก bonus time เนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่ลงตัวของมันเหมือนกันที่ใช้พีทตรงผลัดนี้เนาะซึ่งที่ผมไป test เซตมาเนี่ยด้วยความที่วันนี้มันเป็นวันแรกนะที่ผมอัดคลิปก็คือด้วยความที่อัปเดต patch นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยมีอะไรมากละช่วงนี้ผมก็เลยแบบว่างๆนะผมพออัปเดตเบรกมาปุ๊บก็เลยค่อนข้างมีเวลาในการที่มา test เซตเนาะก็เลยทำให้รอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ test เซตอะไรค่อนข้างไวนะผมแต่ก็นั่นแหละด้วยความที่พอ test ไวอะไรไวมันก็มีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนแล้วก็จะมีเซตเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะดังนั้นถ้าหลังจากที่ผมลงคลิปไปนี้ไปแล้วแล้วมันมีตัวอื่นเสริมเข้ามาอันนี้ก็รับไว้ในฐานที่เข้าใจว่า ก็ตอนนั้นยังไม่รู้ข้อมูลตอนที่อัดคลิปอยู่ยังไม่รู้ข้อมูลนะผมโอเคเนาะอ่ะโอเคก็พี่ขาวเนี่ยมันจะถึงขวดเลือดได้ค่อนข้างจะเป๊ะพอดีนะอันนี้จะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงแต่ว่ามันแค่โดดประมาณ1ทีอ่ะมันก็ถึงขวดเลือดพอดีแหละเป๊ะละจริงๆมันถึงเกือบเกือบเป๊ะพอดีแหละแต่ว่ามันแบบค่อนข้างจะเหลื่อมๆนิดนึงอ่ะมันแล้วแต่จังหวะด้วยนะครับดังนั้นตอนจังหวะขวดเลือดออกด่านเนี่ยผมจะโดดสักทีนึงเพื่อให้มันแบบดูดเลือดดูดขวดเลือดได้พอดีเนาะเพราะว่าตรงนั้นสัตว์เลี้ยงมันจะติดแม่เหล็กพอดีไงก็มันไม่ได้ยากมากเนาะคือมันก็ไม่ได้ยากแหละแค่โดด1ทีนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็โน้ตไว้นิดนึงเผื่อใครแบบไปเผลอไม่โดดอะไรเงี้ยหมายถึงถ้ามาเล่นตามแล้วแบบเผลอไม่โดดแล้วตุยหน้าขวดเลือดอันนี้ก็ งานหยาบอยู่เหมือนกันนะฮะคือมันจะมีจังหวะมันเป็นจังหวะของมันแหละ อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกว่าใครที่จะเล่นตัวอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องระยะทางเท่าไหร่นะถ้าเป็นตัวที่ผมเคยเล่นไว้เช่นน้องแซงหรือเป็นตัวของ แม่วานอะไรเงี้ยก็สามารถหยิบมาเล่นได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะต้องปรับระยะทางนิดนึงนะผมโอเคก็มันก็จะมาถึงขวดเลือดได้แบบพอดีเป๊ะนะอย่างที่บอกเนี่ยมันมาถึงได้พอดีเป๊ะเลยนะผมก็ถือว่าจังหวะอะไรก็ค่อนข้างลงตัวเนาะ ก็เดี๋ยวพี่ขาวเนี่ยจะใช้ skill ปิดท้ายได้ทีนึงพอดีนะผมก็น้องเนี่ยระยะทางผมว่ามันใกล้ๆกับแซงที่ผมเคยเล่นไว้รอบก่อนนะค่อนข้างใกล้กันเนาะก็จะไม่ไกลมากเนาะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็จบที่ 670 ล้านหนมก็จบที่ 674 ล้านเนาะโอเคเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับมาสู่ผลัดที่ 4 กันนะผมก็จะเล่นเป็นตัวของ Elder เนาะก็ Elder เนี่ยที่หยิบมาเล่นในผลัดนี้ก็เพราะว่ามันได้ระยะทางในระดับที่ผมต้องการพอดีนะผมแล้วก็บวกกับมันใช้เครื่องบินดินแดนดาวคุ้มนะก็เลยใช้เป็นตัวของผลัด Elder นะผมก็ถ้าเกิดใครไม่มี Elder ไม่ได้ปั้น Elder ไว้เนี่ยตัวที่แทนได้ก็จะเป็นแบบเฟอร์เรสยูนิคอร์นอะไรพวกนี้นะที่แบบพอแทนได้นะมันจะได้แบบจังหวะระยะที่ใกล้ๆกันอาจจะมีไกลกว่าบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็พอได้นะก็ไปใช้ได้นะแต่เหตุผลที่ใช้ Elder ก็อย่างที่กล่าวไปว่าโดยความที่ใน stage นี้เนี่ยมันใช้เครื่องบินดินแดนดาวคุ้มเพราะว่าเยลลี่ดาวมันค่อนข้างเยอะนะผมแล้วก็บวกกับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการเข้า bonus time ในช่วงท้ายด่านด้วยซึ่งก็มีเยลลี่ดาวเยอะอีกดังนั้นก็จะใช้เครื่องบินดินแดนดาวคุ้มนะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ใช้เพิ่มแต้มก็จะเป็นตัวของถุงมืออินทรีเงาะนะเพราะว่าด่านนี้เยลลี่หมีสีชมพูเยอะนะก็สำหรับตัวของด่านวังลำไยแสนเรืองรองเนี่ยจุดเด่นหลักๆของมันเลยก็คือในแต่ละ stage เนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันไปนะคือมันจะมีความโครงสร้างด่านที่เฉพาะของแต่ละด่านใน stage แต่ละ stage นะอย่างในช่วง stage แรกเนี่ยมันก็จะมีความกลางๆถูกไหมพอเข้า stage 2หมีลุงก็จะเยอะพอ stage 3หน่อยก็จะมีเยลลี่หมีสีเหลืองประมาณนึงพอ stage 4ก็จะเป็นด่านที่มีสีขวางเยอะๆถูกไหมมาด่านนี้ stage 5เนี่ยก็จะเป็นด่านที่มีหมีชมพูเยอะมีหมี เยลลี่ดาวค่อนข้างเยอะเนาะพอไป stage ถัดไป stage 6ก็จะเป็นด่านที่เหรียญเยอะเนาะแล้วก็ stage 7จะเป็นด่านที่มีหมีน้ำแข็งหรือหมีสีฟ้าเนาะแล้วก็หมีบูดหมีนมหมีขมเนาะแล้วสุดท้ายก็จะเป็นด่านท้ายที่เป็นด่านที่มีเยลลี่หมีสีเหลืองเยอะเนาะก็แต่ละด่านแต่ละด่านแต่ละ stage เนี่ยมันจะมีโครงสร้างแตกต่างกันไปนะก็พวกสมบัติที่มีความแบบเฉพาะทางของแต่ละชนิดอะไรเงี้ยก็จะสามารถหยิบมาใช้ในเบรกนี้ได้ค่อนข้างดีใช้ได้หลากหลายเนาะเพราะว่านั่นแหละแต่ละ stage เนี่ยโครงสร้างเยลลี่พิเศษในแต่ละช่วงด่านเนี่ยมันจะต่างกันไปนะโอเคก็เดี๋ยวเราเตรียมออกด่านเนาะก็จะเข้าสู่ bonus time ซึ่งเป็น bonus time พิเศษของด่านนี้เนาะด่านนี้ก็จะมี bonus time เพียงแค่3ครั้งเท่านั้นเนาะซึ่งจะออกหลังจากที่ออกด่าน5ด่าน6แล้วก็ด่าน7ก็จะมี bonus time เป็น3มังกรเนาะซึ่งแต่ละโบนัสก็จะมีจุดเด่นของตัวเองนะอย่างโบนัสแก้วมังกรก็จะมีวิ่งความเร็วแสงแล้วก็ทำลายไอหีบอันเนี้ยก็จะได้ตัวของเยลลี่ดาวเยลลี่หมีมาค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยค่อนข้างที่จะอย่างที่บอกก็คือจะใช้ตัวของเครื่องบินดินแดนดาวคุ้มนั่นเองนะโอเคก็สำหรับตัวของ Elder เนี่ยมันจะดึงระยะไปค่อนข้างไกลนิดนึงถูกไหมดังนั้นถ้าเกิดคนอื่นจะใช้ผลัด3เป็นตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ได้ใช้พีชขาวแบบผมเนี่ยอาจจะต้องดูจังหวะนิดนึงเนาะก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวที่วิ่งสั้นกว่าตัวของ Elder นะไม่งั้นก็อาจจะระยะไกลเกินไปเนาะเพราะถ้าระยะไกลเกินไปมันจะมีปัญหากับในช่วงผลัดก่อนขึ้นผลัดท้ายนะอันเนี้ยต้องระวังนิดนึงเนาะโอเคเนาะโอเคใช้ skill ปิดท้ายไปสำหรับผลัดมี Elder เนาะก็มาดูกันว่าจะจบเท่าไหร่นะก็จะจบประมาณ720ได้เนาะถ้าเล่นแบบ perfect นะโอเคก็ขอโดดเพื่อเก็บตัวของเยลลี่ความสามารถให้ครบเนาะก็จบที่721ล้านเนาะโอเคเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับ มาสู่ผลัดที่ 5 กันนะผมก็เข้าสู่ครึ่งทางกันแล้วเนาะก็จะเล่นเป็นตัวของเครปสตรอเบอรี่นะผมก็สำหรับตัวของผลัด4ผลัด5เนี่ยมันสามารถสลับจังหวะมาใช้กันได้นะเพราะว่าตัวที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นตัวจังหวะเดียวกันนะผมตัวที่เหมาะใช้ก็จะเป็นพวกจังหวะ2ขวดนะในชิงถ้วยนะผมเช่นเครปสตรอเบอรี่เอลเดอร์ตัวของน้องเฟอร์เรสกล้วยตัวของยูนิคอร์นอะไรพวกนี้สามารถที่จะหยิบสลับมาใช้กันได้นะแต่ว่าก็ดูระยะทางนิดนึงถ้าเกิดตัวก่อนหน้าใช้เป็นตัวที่วิ่งสั้นมากอะไรเงี้ยก็ตัวต่อไปอาจจะต้องปรับให้เป็นตัวที่วิ่งไกลหน่อยแต่ถ้าอีกตัวหนึ่งใช้วิ่งไกลมาแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ตัวที่วิ่งกลางๆหรือวิ่งสั้นๆหน่อยเพื่อให้ระยะมันไม่ไกลเกินไปนั่นเองนะโอเคก็เลยเป็นผลที่ผัดก็เลยใช้เป็นเครปเนอะเพราะว่าผัดก่อนหน้านี้เนี่ยเราดึงระยะมาในระดับที่กำลังโอเคละไม่ได้ไกลมากแล้วก็ไม่ได้ใกล้มากจนเกินไปเนอะก็เลยใช้เป็นตัวของเครปเนาะเพราะว่าเครปก็ถือว่าจังหวะกำลังดีเนาะก็จริงๆในเซตนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้อย่างที่บอกนะก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตาม alternate เนาะก็ถ้าสมมติว่าเราใช้พีชเป็นผัด3เราใช้พลัมผัด4เนี่ยเครปก็ยังใช้เป็นผัดที่5ได้นะจังหวะก็จะเป็นจังหวะจุดเกิดก็จะจุดเกิดเดียวกันเลยเนาะแล้วก็ให้ผัดที่6เป็นตัวของพีชขาวแทนซึ่งถ้าใช้ผัด6เป็นพีชขาวเล่นเป็นจังหวะนั้นเนี่ยพีชขาวเนี่ยมันจะไป skill จังหวะสุดท้ายตรงก่อนขึ้น bonus time พอดีเนาะซึ่งมันก็จะทำให้จังหวะนั้นนะพีชขาวสามารถกดออก bonus time ได้แล้วก็ให้ผัด7เนี่ยลงมาเก็บ bonus time ต่อจะได้แต้มเพิ่มนะผัด7ก็จะได้แต้มเยอะขึ้นแต้มจบจะเยอะขึ้นพอสมควรเนาะมันจะจบขึ้นมาประมาณ50ล้านอะโดยประมาณนะก็ถือว่าจบขึ้นเยอะนะแต่นั่นแหละอันนี้เซตที่ผมเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มี trick ตรงส่วนนั้นนะแต่อันนี้อธิบายไว้ก่อนเผื่อใครที่อยากเล่นแบบกดออก bonus time อยากได้แต้มเพิ่มอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะโอเคเนาะหรือผัดถัดไปเนี่ยจะเล่นเป็นตัวของน้องเปปเปอร์มินต์อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะโอเคแต่ว่าผัดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผัดนี้ก็เล่นสบายๆนะโอเคก็ขึ้น bonus time ไปเนาะอย่างที่บอกว่า bonus time มันจะมีแค่ ช่วงออกด่านครั้ง3ครั้งเนาะก็คือด่านละครั้งเนาะดังนั้นอย่างที่บอกไปว่าด่านนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ trick การกดออก bonus time บ้างนิดหน่อยแล้วแต่เซตเนาะถ้าเซตไหนที่แบบ ทำจังหวะมาเพื่อกดออก bonus time เลยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ได้แต้มจาก bonus time เยอะขึ้นนะมันก็ทำให้เบรกนี้เนี่ยเซตมันจะค่อนข้างแบบตายตัวประมาณนึงนะเพราะว่าด้วยความที่บางทีบางตัวจังหวะมันก็ไม่ได้แบบเป๊ะตรงกันซะทีเดียวไงมันก็เลยอาจจะต้องมีปรับจูนบ้างพอบางทีไปปรับจูนอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าระยะก็อาจจะเกินขาดบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เบรกนี้เนี่ยเซตมันจะมีความนิ่งประมาณนึงเนาะคือผัด1ผัด2อ่ะจะค่อนข้างนิ่งอยู่แหละเพราะว่าเพื่อให้เลมอนมันลงตัวที่สุดไงส่วนผัดอื่นเนี่ยก็แล้วแต่นะถ้าเล่นแบบไม่แคร์ bonus time อะไรมากอะไรเงี้ยมันก็สามารถปรับจูนได้ค่อนข้างหลากหลายแต่ถ้าจะแคร์ bonus time มันก็เป็นอีกเรื่องนึงอย่างที่บอกนะโอเคใช้ skill ปิดท้ายไปสำหรับผัดเครปเนาะก็จบที่ 641 ล้านนะถ้าอยากได้แต้มเพิ่มก็โดดเพิ่มอีกนิดนึงได้นะ ก็จะได้เก็บไอตัวเยลลี่ที่เครปต่อยไว้นะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับ โอเคมาสู่ผลัดที่ 6 กันนะก็จะเป็นตัวของน้องพีทกันเนาะก็น้องพีทเนี่ยหลักๆเลยไม่มีอะไรมากเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าพีทกับพีทขาวเนี่ยมันสามารถสลับกันใช้ได้นะ สมมุติว่าถ้าเอาพีทขาวไปเล่นมาเล่นผลัดนี้แทนเนี่ยก็สามารถที่จะโยกพีทเนี่ยไปเล่นเป็นผลัดที่ 3 ได้เนาะแต่ว่าผลัดที่ 4 ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นพลัมนะมันจะได้ระยะสั้นลงนิดนึงเนาะเพราะถ้าเกิดยังเล่นเป็นเอลเดอร์อยู่ระยะจะไกลเกินไปเนาะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นเป็นเซตนั้นเนี่ยพีทขาวเนี่ยถ้าเอามาเล่นเป็นผลัด 6 มันจะตุยตรงหน้าแบบมันจะใกล้ตุยตรงหน้าโบนัสพอดีนะ มันจะใช้ skill เสร็จตรงแบบขึ้นบนก่อนขึ้นโบนัสพอดีเป๊ะเลยเนาะก็สามารถที่จะเล่น trick กดออก bonus time ได้เนาะจะทำให้ผลัดถัดไปก็คือผลัดที่ 7 เนี่ยจะได้แต้มเยอะขึ้นจากการที่ได้เก็บ bonus time เนาะแต่อันนี้ก็โน้ตไว้ว่าถ้าเกิดอยากทำอะถ้าเกิดอยากทำก็ทำได้ แต่ว่าเซตที่ผมเล่นก็ไม่ได้ทำนะ ก็วิ่งไปตามปกติเนาะพีทเนี่ยก็ถือว่าวิ่งไปค่อนข้างไกลขึ้นแบบมาก ๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเทียบกับเซตที่กดออก bonus time แน่นอนคือพีทเนี่ยทำระยะไปไกลเวอร์กว่าอยู่แล้วเนาะดังนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ เล่นตามปกติได้เลยเนาะพีทเนี่ยมันก็จะใช้ skill สุดท้ายได้ค่อนข้างจะพอดีนะ คือมันก็ไม่พอดีหรอกเลือดมันก็เหลือๆเนาะแต่ว่าก็เหลือว่าเหลือไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ ดังนั้นก็ถือว่าเล่นสบายๆสำหรับผลัดพีทเนาะถือว่ามันค่อนข้างลงตัวได้แหละ ผมก็เลยหยิบมาใช้นะ คือพีทเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ช่วงนี้ผมก็เชียร์จริงๆในการทำมาเล่นเนาะเพราะว่าตัวมันแบบเหมาะเล่นเบรกอะแล้วก็เล่นชิงถ้วยตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะโดยความที่เบรกอะมันเก่งเพราะว่ามันมีสัตว์เลี้ยงชุบไงพอมันเป็นสัตว์เลี้ยงชุบมันก็ได้เปรียบเนาะก็เลยทำให้พีทอะผมว่าตอนเนี้ยมันเป็นตัวที่ถ้าเกิดใครจะเล่นเบรกจริงจังอะไรเงี้ยควรทำไว้เนาะคือต่อให้มันไม่เป็นตัว main ในเบรกนั้นอะมันก็สามารถที่จะโยกมาเล่นเป็นตัวแทนได้อยู่ดีนะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงชุบไงแล้วบางเบรกมันใช้ legend อะไรเงี้ยเราก็ใช้พีทแทนพวกตัว legend ได้นะเผื่อใครที่แบบไม่มีตัว legend จริงๆอะไรเงี้ยพีทถือว่าเป็นทางออกหนึ่งที่สามารถเอามาทดแทนได้เนาะก็อาจจะมีข้อเสียนิดนึงตรงบางจังหวะที่ถ้าเก็บลูกไฟตอน skill พอดีก็อาจจะเป็นจังหวะนรกหน่อยเนาะแต่โดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคเนาะอ่ะแล้วก็เรื่องสมบัติเนี่ยอันนี้ผมลืมบอกไปนะฮะก็ตอนที่ผม test เซตมาเนี่ยผมก็ลืมไปว่า ถ้าเกิดเอาฟักทองไปให้ผลัดอื่นน่าจะจังหวะน่าจะดีกว่านี้นะแต่ว่า ผมเหลือฟักทองมาเล่นพอดีก็เลยไม่เป็นไรเนาะ จริงๆถ้าเอาชิ้นอื่นอย่างพวกกรงเล็บมังกรหรือเมล็ดเขียวมาเล่นน่าจะดีกว่านะสำหรับจังหวะกับผัดพีชเนาะแต่ว่าช่างมันเนาะโอเคก็เข้าสู่โบนัสครั้งสุดท้ายเนาะก็อันนี้เป็นโบนัสครั้งที่3ซึ่งเป็นโบนัสดอกบัวเนาะก็โบนัสนี้ก็พยายามคุมตัวดอกบัวให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ trick หลักๆของผมเนี่ยก็คือพยายามแบบให้ตัวของคุกกี้เราอะมันอยู่ประมาณเยลลี่แถวสุดท้ายเนาะพอบัวมันดีดผีผาขึ้นผีผามันจะเก็บเยลลี่ได้แบบครบพอดีนะมันจะค่อนข้างจังหวะจะลงตัวนิดนึงเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจังหวะตรงนั้นเราแม่นด้วยแค่ไหนแหละ <laughs> บางทีผมก็ยังพลาดอยู่นะฮะ แบบบางทีคือเหม่อๆไง ก็เป็นเบรกที่ bonus time ก็จะมีลูกเล่นหน่อยเนาะซึ่งไอ้โบนัสของดอกบัวเนี่ยเอาจริงๆผมชอบน้อยสุดแหละเพราะว่า ขี้เกียจต้องมานั่งแบบคุมคุกกี้ให้มันอยู่ตรงกลางตลอดอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีอ่ะเราโฟกัสคือปกติถ้าเป็นโบนัสปกติอ่ะเราจะโฟกัสที่ตัวคุกกี้ที่เราเล่นถูกไหมล่ะแต่อันเนี้ยมันต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน mindset เป็นเราต้องไปโฟกัสตรงดอกบัวแทนมันก็เลยอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะฮะมันก็ต้องแบบมีความเหลื่อมๆหน่อยเนาะ โอเคใช้ skill ปิดท้ายไปนะก็จะสังเกตว่าเลือดมันจะเหลือๆนะก็คือใช้ skill ได้สบายมากนะสำหรับผัดพีชเนาะโอเคก็จบที่669ล้านนะผมก็อย่างที่บอกถ้าเปลี่ยนสมบัติผมว่าน่าจะจบประมาณ 6-70 บวกๆได้อยู่นะสำหรับผัดนี้นะผมโอเคเราไปต่อกันที่ผัดรองสุดท้ายกันดีกว่านะครับมาสู่ผัดรองสุดท้ายกันกับตัวของวิปปิ้งกันนะผมก็สำหรับวิปปิ้งเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นแบบมี trick กดออก bonus time นิดนึงอะไรเงี้ยผัดนี้ก็จะจบแต้มได้เยอะขึ้นเนาะแต่ว่าวิปปิ้งก็จะวิ่งสั้นลงนิดนึงซึ่งถามว่ามีปัญหาไหมคำตอบก็ จริงๆถ้าเกิดแบบเอาแบบปกติเลยก็ไม่ค่อยมีปัญหามากเนาะแต่ว่าที่ผมเล่นเป็นประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งมันมีเหตุผลด้วยคือหลังจากที่ผมไป test เซตมาปรากฏว่ามันจะทำให้เซตไนเน่เล่นง่ายขึ้นนิดนึงเนาะ <laughs> ถามว่าทำไมเล่นง่ายขึ้นนิดนึงเพราะว่าจุดเกิดของเซตไนเน่เนี่ยมันจะมีผลกับจังหวะการใช้ skill ท้ายของไนเน่เนาะเพราะว่าถ้ายิ่งจุดเกิดดีเท่าไหร่เนี่ยไนเน่ก็จะยิ่งมีโอกาสโดดใช้ skill ได้ง่ายขึ้นเท่านั้นถ้าเกิดจุดเกิดบางทีเราทำมาแล้วแบบมันเป็นจุดเกิดจังหวะไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วไนเน่โดดยื้อไม่ได้ไม่แบบไม่เยอะเท่าที่ควรอะไรเงี้ยน้องจะใช้ skill ปิดท้ายแบบยากมากเนาะอันนี้หลังจากที่ประสบพบเจอมานะซึ่งก็เบรกรอบนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามันเกือบจะเป็น easy ก็เพราะว่าผัดไนเน่เนี่ยแหละ <laughs> เพราะว่าผัดไนเน่รอบนี้เนี่ยคือ dev ใส่มาแบบจังหวะมันไม่ค่อยเหมาะกับโครงสร้างด่านเท่าไหร่นะฮะถ้าพูดกันตามตรงเลยนะมันตัวมันไม่เหมาะกับโครงสร้างด่านเท่าไหร่เนาะคืออย่างรอบก่อนเกรฟฟรุตใส่ไข่ชิ้นเดียวมันก็เป๊ะไงเพราะว่าเกรฟฟรุตมันใช้เลือดน้อยกว่าไนเน่แต่ไนเน่เนี่ยมันต้องเป็นแบบไข่ชุบแล้วก็บวกกับสมบัติที่บวกเลือดอีกชิ้นนึงอย่างแผนที่ไม่ก็ถั่วชุบเนาะหรือบางทีถ้าเกิดอยากให้ง่ายจริงๆแบบเอาแบบไม่สนแต้มเลยอ่ะ ก็สามารถที่จะเล่นเป็นถั่วชุบไข่ชุบแล้วก็แผนที่ได้นะผมอันนี้ผมไปลองมาแล้วมันง่ายขึ้นแบบมากๆเลยแต่ว่าแต้มก็จะจบแบบหายไปประมาณ100 ล้านนะ <laughs> ก็เป็นทางเลือกนะผมเผื่อใครที่แบบอยากเล่นง่ายขึ้นก็สามารถที่จะใช้เป็น3ชิ้นนั้นได้มันจะจบแต่ยังไงก็จะจบเยอะกว่าไซส์3ทำแต้มนะอันนี้ผมไปลองมาละผมลองแบบ3ทำแต้มดูปรากฏว่าแต้มมันจบประมาณ950กลางๆปลายๆอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับจังหวะด่านด้วยก็คือแต้มจบก็คือถือว่าค่อนข้างน้อยนะฮะดังนั้นเล่นเป็นสายชุบจะดีกว่านั่นเองนะก็เลยเป็นเหตุผลที่เบรกรอบนี้เนี่ยมันจะใช้คำว่า easy แบบเต็มเต็มปากเต็มคำก็ไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อยอยากใช้คำว่าแบบ full easy เต็มปากเต็มคำเท่าไหร่คือโดยรวมมันก็ถือว่าเล่นไม่ยากมากหรอกแต่ว่ามันก็ต้องมีการแบบโดดๆยื้อนิดนึงในผัดท้ายนะผมมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมก็เลยโน้ตไว้เนาะว่าเกือบจะเป็น easy นะฮะ <laughs> แต่ก็มันก็คือ easy build แหละนะเพราะว่าผัดอื่นก็ไม่มีอะไรเลยเนาะผัดอื่นก็คือเล่นตามปกติเลย มันไม่มี trick อะไรเยอะแยะเลย มันยากแค่ตรงผัดไอ้ไนเน่แค่นั้นเองเนาะอ่ะโอเค แล้วก็ผัดนี้เนี่ยมันจะไปตุยตรงช่วงก่อนถึง potion แบบพอดีเด๊ะๆเลยนะ ก็ถ้าสมมติว่าผัดก่อนหน้าเนี่ยเราใช้ตัววิ่งไกลเกินไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดจะใช้เป็นพีทต่อด้วยตัวของวิปปิ้งเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้มีปัญหาคือมันอาจจะวิ่งไกลเกินไปเนาะดังนั้นมันเลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงพยายามแบบใช้ตัวที่มันแบบไม่ดึงระยะไกลเกินไปแบบพวกเครปหรือพีทขาวอะไรแบบนี้เนาะอ่ะโอเค ก็ขอโดดปิดท้ายเพื่อเก็บตัวของ candy เนาะก็จะจบที่ 542 ล้านเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกับตัวของผัดสุดท้ายไนเนตกันดีกว่านะครับโอเคเรามาปิดท้ายกันกับผัดสุดท้ายผัดที่ 8 ผัดไนเนตกันเนาะก็ผัดไนเนตเนี่ยถือว่าค่อนข้างเป็นผัดที่เป็นผัดเจ้าปัญหาเลยนะคือเป็นผัดที่ผมพูดตามตรงว่าเขายัดมาแล้วจังหวะมันไม่ค่อยเหมาะกับด่านโครงสร้างด่านจริงๆนะมันจังหวะมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เนาะถึงแม้ว่าน้องจะเป็นตัวที่แบบตัวมันแต้มดีแต่ว่าจังหวะมันไม่ลงตัวมันก็เลยทำให้ต้องเล่นแบบสายชุบล้วนอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งผมก็ใช้เป็นถั่วชุบไข่ชุบนะ ก็คือเอาง่ายไว้ก่อนเนาะแต่บอกเลยนะต่อให้เป็นถั่วชุบไข่ชุบก็จะยังแบบต้องค่อนข้างสู้ชีวิตนิดนึงเนาะเพราะว่าผมลองมาแล้วถ้าเกิดเล่นเป็นแผนที่เนี่ยโคตรจะสู้ชีวิตเลย <laughs> อันนี้ผมลองมาละคือถ้าเล่นเป็นแผนที่เนี่ยต้องแบบยื้อหลุมโดดยื้อปิดท้ายก่อนชุบให้ดีอะไรเงี้ยไม่งั้นเนี่ยจะใช้ skill ไม่ทันเนาะแต่ถ้าเป็นถั่วชุบเนี่ยอันเนี้ยจะ ไม่ต้องพิสดารหนักระดับเท่าแผนที่นะก็จะค่อนข้างง่ายกว่าเนาะผมก็เลยใช้เป็นถั่วชุบเนาะแต่ถ้าใครที่อยากได้แต้มเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ใช้แผนที่ได้ถ้าใช้เป็นแผนที่เนี่ยถ้าเป็นจังหวะเซตประมาณนี้เนี่ยแต้มจะขึ้นมาประมาณ 20-30 ล้านประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเป็นทางเลือกเนาะโอเคก็แต้มจะจบได้เยอะขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเล่นเป็นถั่วชุบเนี่ยแต้มมันจะจบได้ค่อนข้างที่จะน้อยกว่านิดนึงแต่ว่าแลกมาด้วยความที่เล่นง่ายกว่าเยอะเนาะก็ถ้าเกิดเล่นเป็นสมบัติเซตนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ยแต้มมันจะอยู่ประมาณ 1,100 ล้านนะแต่ถ้าเล่นเป็นเซตสายแบบชุบล้วนเน้นเล่นง่ายอะไรเงี้ยถอดแหวนหมีออกใส่แผนที่อะไรเงี้ยแต้มมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านกลางๆ 1,000 ล้านนิดๆอะไรเงี้ยก็จะหายไปเกือบๆ100 ล้านอย่างที่บอกเนาะดังนั้นถ้าเกิดใครไม่สนแต้มก็ใช้แผนที่ได้แต่ถ้าใครที่อยากได้แต้มเยอะขึ้นแล้วสู้ชีวิตหน่อยก็เล่นเป็นตัวของแผนที่ <laughs> เล่นเป็นแผนที่ไข่ชุบอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครที่แบบกลางๆแบบผมได้แต้มประมาณนึงแต่ก็เล่นไม่ยากจนเกินไปก็ใช้ถั่วชุบแบบนี้เนาะ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปว่าผัดในเนตมันไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อยลงตัวกับจังหวะของด่านจริงๆนะ คือถ้าเกิดให้มาเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยจังหวะมันน่าจะง่ายมันน่าจะลงตัวกว่านี้เนาะแต่ก็เข้าใจได้แหละเดฟเขาก็คงใส่มาเพราะว่าตัวมันเหมาะกับธีมด่านไงแต่นั่นแหละถ้าพูดถึงเรื่องความเหมาะสมกับจังหวะด่านก็คือ ไม่สมพงษ์กันเลย <laughs> ไม่สมพงกันเลยจริงๆนะฮะอ่ะโอเคก็ไนเนตเนี่ยอันนี้เป็น skill รอบรองท้ายเนาะรอบต่อไปจะเป็นรอบสุดท้ายเนาะซึ่งเดี๋ยวรอบสุดท้ายเนี่ยต้องพยายามโดดยื้อพอสมควรเนาะก็จะโดดยื้อเพื่อให้ตัวของตัวไนเนตเนี่ยได้ระยะให้ไกลที่สุดแล้วก็จะได้ตัวของการชุบจากตัวของถั่วชุบกับตัวของไข่ชุบเนาะแต่ว่าผมก็จะไม่ได้โดดยื้อพิสดารเลยเยอะนะก็จะยื้อแบบปกติปกติเนาะก็จะพยายามแบบโดดให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่าก็จะไม่ถึงขั้นแบบยื้อเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะอ่ะก็จะพยายามโดดประมาณวิท้ายประมาณนี้เนาะก็ถ้าเกิดแบบโดดดีๆหน่อยอ่ะโดดประมาณกลางๆอะไรเงี้ยมันก็จะใช้ skill ทันได้แบบพอดีนะอ่ะประมาณนี้เนาะก็จะง่ายๆนะ ก็ไม่ง่ายมากแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปอ่ะประมาณนี้ละกันเนาะ <laughs> อ่ะโอเคก็ปิดท้ายไปเนาะอย่างที่บอกว่ามันจะจบได้ 1,100 ล้านนะเนี่ยมันก็จะได้พุ่งปิดท้ายมานิดหน่อยเนาะก็ขึ้นกับจังหวะจุดเกิดของน้องไนเนตด้วยนะที่ผมเล่นก่อนหน้านี้มันก็จะมีบางจังหวะที่แต้มก็จะจบได้เยอะกว่านี้แต่ว่ามันก็จะเล่นยากกว่าหน่อยเนาะโอเคก็จบสุทธิที่ 5,797 ล้านเนาะอย่างที่บอกว่าเซตนี้เนี่ยมันสามารถถึง 5,800 ล้านได้เนาะโอเคก็จบกันไปแล้วผมสำหรับ Breakout วังลำไยแสงเรืองรองซีซั่นไนเนตเกือบจะ Easy Build นมมันก็ Easy Build แต่ว่ามันจะมีความยากก็ตรงผัดไนเนตนี่แหละแต่ว่าก็ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าผัดไนเนตเนี่ยมันช่วยไม่ได้จริงๆนะฮะคือผมอะลองแบบ full easy โคตรๆมาแล้วปรากฏว่าแต้มมันจบไม่น่าพอใจเท่าไหร่แต้มมันหายแบบเยอะมากเลยอะก็เลยต้องเล่นประมาณนี้เพื่อที่จะให้ได้จบเยอะในระดับหนึ่งแต่ก็เล่นจะไม่ยากจนเกินไปเนาะโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย